จ้ะไปเอาน้ำมาเร็วพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณ
ได้จ้ะได้
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ว่าไงจ๊ะ
แก้บนอะไรในงานเนี้ย
ขอบคุณครับ
แก้บนอะไร อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
คือตอนนั้นเนี่ยพ่อฉันป่วย
อ๋อ
พ่อฉันเนี่ยต้องผ่าตัดด่วน
อืม
ไอตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย พ่อก็โทรมาบอกลูกพ่อต้องผ่าตัดด่วนเลย
อ่า
เพราะว่ากระเพาะทะลุ
อ่า อ่าฮะ
สักประเดี๋ยวเดียว
ฮัลโหล
พ่อวางสายไป
เออ
เราก็บอกพ่อบอกก่อนวางสายบอกพ่อพ่อพ่อเซ็นได้เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม เพราะว่า
เพราะว่าพ่อเนี่ยนามสกุลเราในนามสกุลเดียวกันกับพ่อ
อ่าฮะ
ถ้าหากว่าต้องเซ็นผ่าตัดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นนุ่นคนเดียว
ใช่
นุ่นไปไม่ทัน
เอ้า
พอนุ่นอยู่นครปฐม
อืม
นุ่นไปไม่ทันวันนั้นน่ะ ก็เลยบอกพ่อไม่เป็นไรพ่อเซ็นไปเลย เซ็นไปเลยแล้วเดี๋ยวจัดการให้
อืม
พ่อก็วางสายไปสักแป๊บหนึ่งพี่ชายโทรมาบอก
ว่า
นุ่นนุ่น
อืม
พ่อเซ็นไม่ได้แล้ว พ่อหลับไปเลย
เอ้า
พ่อไม่รู้สึกตัวแล้ว
ใจเสียเลยสิ
ใจเสียเพราะว่าหมอบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อน
อ๋อฮะ
เราก็ ถ้าเราไปตอนนี้เราก็ไม่ทันไง
อืม
พ่อหลับไปทำไงดี
โอ้โหตาย
เราก็ยกมือไหว้บอกศาลตายายบอกว่าทำไงก็ได้
เออ
ให้พ่อหนูรู้สึกตัวได้ไหม
อืม
จะเป็นยังไงก็ขอให้รู้สึกตัว ขอให้รู้เรื่อง อย่ามีโรคแทรกซ้อน
อ่าฮะ
แล้วก็ว่างี้นะเราเป็นห่วงพ่ออะ
เออ เออ
ผลสรุปแล้วสัก20 นาทีมั้ง
เป็นไง
ศาลตายายเขาก็ทำงานไง
อุ้ยได้ดังใจเร็วยิ่งกว่าไปรษณีย์เคอรี่ไทย
20 นาทีไง
เออเออ
หมอก็โทรกลับมาบอก คุณอนิสาไม่ต้องมาแล้ว คุณพ่อรู้สึกตัวแล้ว
อุ้ยเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อสิ
บารมีตายาย
บารมีตายาย
โอ้โหสาธุ
ยกมือไหว้บอกว่า ตาจ๋ายายจ๋าถ้าหากว่าพ่อหนูเนี่ยปลอดภัยนะหนูจะเอาลิเกลุ่งฟ้ากฤษดาเนี่ยมาเล่นให้ตรงนี้เลย
อืม ตรงนี้เลย
แล้วเอานางรำมาลำให้ด้วย
โอ้ย
บนไปเลยบนเรื่องใหญ่ ๆ ไปเลย
เออบนไป
พอพ่อฟื้นมา
เออเป็นไง
เราก็ถามด้วยความเป็นห่วงไง
เออ
พ่อแล้วพ่อหลับไปทำไมอ่ะเป็นห่วงนะเนี่ย
อืม
อ๋อ พ่อง่วงลูก แต่ว่านี่บนแล้วไง
ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อน
ไม่มีอะไรแทรกซ้อน
หัวใจไม่ได้ล้มเหลว
ไม่ได้ล้มเหลว
ง่วง
ง่วง
โถตาอ่อนนะตาอ่อน ไม่น่าให้ลูกสาวเสียตังค์เล่นเลย ถ้าฉันต้องมาเล่นลิเกเพราะพ่อแกง่วง
ใช่
เป็นไงล่ะชีวิตเออ
คือไหว้แล้วไงบอกไปแล้วบนไปแล้ว
ก็บนไปแล้วเออแล้วตอนนั้นที่มาบนมีลิเกมาเล่นแถวนี้ไหม
มีลุงฟ้ากฤษดาเขาเล่นวิกอยู่ที่นี่
จริงเหรอ
จริง
แปลกว่าเหมาะเจาะทำไมมาเจอกันได้วะตอนนั้น เออ ใช่ แม่ คิดกูไหม มันเหมาะเจาะไป
เอาจริงๆ เลยไหม
เออ เอา
วันนั้นน่ะมันว่างงาน
อ๋อ
ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยมาดูเขาซะหน่อย
ใช้คำว่าขับรถมาเรื่อยๆ บ้านอยู่ไหนตอนนั้น
อยุธยา
แล้วที่นี่ที่ไหน
นครปฐม
อุ้ย เรื่อยมาก ไม่ต้องมี GPS ก็ถึงได้
ก็ขับมาลอยๆ ไงตอนนั้นน่ะ แล้วก็ขับไปไม่รู้เส้นทางหรอก
พอดีเป๊ะ
ดิบ เอ๊ะ ลิเกใครเล่นนั่นน่ะ
อ๋อ ตอนก็เลยแวะเข้ามาดู
ก็เลยแวะเข้ามาดูซะหน่อย
ตอนนั้นก็ลำใหญ่เลยสิเราอะ โอ้โห เต็มข้อเลยล่ะ เออ
แหม มาดูวันนั้นฉากก็พระเอกเขากำลังทุงเล
นี่ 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 เขามีพระเอกสองคนนะคณะเนี้ย ตอนนั้นมาเจอใคร
คนนี้ คนนี้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ก็ได้ กำลังลำเลย
กำลัง
ลำ พอลำเสร็จปุ๊บ เราเห็นว่าเฮ้ย พ่อเราไม่ไหวแน่ เอ้า อยากดูลิเกอีก เอาบนตา
ใช่